ตอนที่สอง ความลับของภัทระหลังจากวันแรกที่ได้พบกันมินตราก็กลายเป็นสมาชิกประจำของชมรมวรรณศิลป์ เธอมาทุกวันยิ้มแย้มพูดเก่งและชอบถามโน่นถามนี่ไม่หยุด แตกต่างจากภัทระโดยสิ้นเชิง เขายังคงเป็นคนเงียบๆนั่งวาดภาพหรือเขียนเรื่องราวสั้นๆของตัวเองเงียบๆเหมือนไม่มีใครอยู่ แต่ในความเงียบนั้น มินตรากลับสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ลึกและซับซ้อนเกินกว่าภัทระจะแสดงออกมาทางสีหน้าหรือคำพูด วันหนึ่งขณะที่เธอเข้าห้องชมรมก่อนเวลา เธอสังเกตเห็นสมุดเล่มหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของภัทระมันเป็นสมุดวาดภาพ ขนาดใหญ่ปกแข็งสีดำ มินตราลังเลเล็กน้อยก่อนจะเปิดมันออก เธอไม่ได้คิดจะละเมิดความเป็นส่วนตัว แค่อยากเห็นผลงานของเขา เพราะเธอรู้ว่าภัทระมีความสามารถมากกว่าที่เขายอมรับหน้าแรกเป็นภาพวาดลายเส้นอ่อนโยนของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีผมยาวสลวยยิ้มเศร้าๆดวงตาลึกซึ้งเหมือนมีเรื่องเล่าอยู่ในนั้น ชื่อข้างภาพเขียนว่า พี่เมย์อย่าเปิด เสียงเข้มดังขึ้นจากด้านหลังมินตราสะดุ้ง ปิดสมุดทันทีเธอหันไปเห็นภัทรยืนอยู่หน้าประตู ใบหน้าเขานิ่งแต่ดวงตานั้นแข็งกระด้างอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ มินตรารีบวางสมุดลงแล้วลุกขึ้นยืนภัทรเดินเข้ามา หยิบสมุดขึ้นมากอดไว้แน่นเงียบอยู่พักหนึ่ง เขาก็พูดเสียงเบา เธอเป็นพี่สาวฉัน เคยอยู่ชมรมนี้เหมือนกัน มินตราเบิกตากว้าง แล้วตอนนี้ ภัทรเงยหน้าขึ้น ช้าช้าดวงตานั้นเศร้ากว่าภาพวาดไหนไหนที่เขาเคยวาด เธอเสียไปเมื่อปีที่แล้ว อุบัติเหตุรถชนระหว่างกลับจากโรงเรียน บรรยากาศในห้องเงียบงัน ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนมินตราค่อยๆเดินเข้ามาใกล้วางมือลงบนแขนของภัทรเบาๆ ขอบคุณที่เล่าให้ฉันฟังนะ ภัทรไม่ได้ตอบ แต่แววตานั้นอ่อนลงเล็กน้อย เขาไม่ชินกับการแบ่งปันความรู้สึก แต่ในวันนั้นเขาได้ทำสิ่งที่เขา